นี่ถ้าเราบันทึกอยู่นะครับ
ครับ
แป๊บนึงครับ แบบนี้ไม่ขึ้น
คือถ้ามันเต็มมันจะตัดอัตโนมัติเหรอ
ลบเอง
ตัวนี้มันจะทับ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 ไปเรื่อยๆครับ
มันก็จะลบเองถึงเวลาจะลบแป๊บหนึ่ง
ครับ ถ้าเราจะตั้งค่านะครับเราก็จะ stop จากการบันทึก vdo ก่อนแล้วก็มากดเมนูอยู่ด้านบนนี่ครับ
ครับ
กด อย่างกดครั้งที่สองก็จะมีวันที่มีภาษา กดครั้งเดียวก็จะเป็นการตั้งความละเอียดตั้งวนทับตั้งความสว่างครับ แล้วเราก็เลื่อนลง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 เราก็หาเราจะ เซตตัวไหนเราก็ กดที่เซตแล้วก็ตั้งค่าไปแค่นั้นครับ
อ๋อถ้านั่นแล้วก็กดตัวนี้
ใช่ครับถ้าเราเลื่อนได้แล้วคิดว่าเราอยากจะมาเปิดแสงเนี่ยเราก็กดปั๊บ เปิดหรือปิดเงี้ยถ้าเราจะเปิดเราก็เลื่อนลงมาปั๊บกดเปิดปั๊บ
แล้วก็
แล้วมันก็จะมีแสงให้ข้างหน้าเนี่ย
ถึก อ๋อแล้วถ้าเกิดปิดอ่ะ
ครับผม ถ้าปิดเราก็
ขึ้นไป
ครับกดเซตก่อนแล้วก็กดขึ้นแล้วก็กดปิด มันก็จะดับ
ถ้า reset ใหม่อ่ะ
ครับผม ถ้า reset ใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เลื่อนหา เนี่ยล้างข้อมูล
อ๋อ
เราก็กดไปปุ๊บ
ล้างเลย
ครับผม
นี่ล้างยัง
นี่ผมล้างไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเราก็กดมาที่ตกลง
อ๋อ ตกลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกด
ครับผม พอกดเซตตัวนี้แล้วมันก็จะล้างให้ครับ
โอเค อ๋อแล้วก็กลับไปหน้าหลัก
ครับผม ถ้า หน้าหลักเราก็ออกไปเลย
อ๋อมันขึ้นอย่างนี้
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมันค้างอะครับ
ถ้ามันค้างแสดงว่าระบบไอ้ SD card มีปัญหา
อ๋อ
เราอาจจะล้าง format ใหม่หรือไม่ก็ถอด มาเช็ดทำความสะอาดแล้วยัดไปใหม่ถ้ามันยังเป็นอีกก็ต้องเปลี่ยนเมมใหม่ แสดงว่าเมมเสียครับผม
อ๋อเมมคือตัวไหนฮะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อกดออกได้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
กดจึ๊กแล้วมันออกเลยใช่ไหม
ใช่ครับกดปุ๊บก็เด้งออกเลยครับ
อ๋อไหนลองกดให้ดูดิ
นี่ครับ
อ๋อแล้วก็ใส่เข้าไป
ครับผม
อ๋อมันค้างใช่ไหม
ครับเราก็ต้องดึงออกมาครับ
โอเคครับ
ครับ